สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Museum Mystery ค่ะ มาลองเล่นให้ทุกคนดู เป็นเกมของทาง พี จี Slot เหมือนเดิมนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราจะเล่นที่ทุน สามร้อยห้าสิบ เราจะสล็อตรอบละ สามสิบ กันค่ะ เกมนี้ก็จะเหมือนเกมทั่วๆไปของทาง พี จี Slot เลยนะคะ เราสามารถซื้อ Future Buy ได้เหมือนเดิม อืม เปิดมาก็คูณเลย เฮ้ย เปิดมาก็คูณเลยอ่ะ เออไปดิ ไปต่อ ไปต่อ คูณรัวๆเลยอ่ะ คูณสิบสี่เท่าแล้วค่ะ ทุกคนดูสิคะ คูณกันคนละสิบหกเท่าแล้วอ่ะ โอ้ my god โอเค ขออนุญาตกดข้ามนะคะ เราได้มาแล้ว สามพันห้าร้อย ค่ะ โห อันนี้คือเราเพิ่งเล่นนะเนี่ย ไปต่อเลยค่ะ ไม่รอช้า อือหือ เปิดมาก็คูณเลย โอ้ สีดูสิ โอเค เฮ้ย คูณหก ว้าว คูณ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือแบบหมดกระดานเลยอะ ได้มาอีก สามพัน ค่ะ ตอนนี้คือเรามีทุนที่ เจ็ดพัน แล้วอะ เราเล่นจากงบ สามร้อย เองนะ โห ให้เยอะมาก แจกเยอะมากอะไรกันครับเนี่ย หืม คูณสิบ โอ้ my god รัวๆค่ะ รัวๆ ตอนนี้คือแบบคูณรัวๆ มือสั่นไปหมดแล้ว เฮ้ย อันนี้คือหนทางเงินหมื่นของเราก็คือไม่ใกล้ไม่ไกลอะค่ะ ไปต่อ คูณยี่สิบแล้วอะ โห คูณยี่สิบเท่า สองพัน งั้นเรามาซื้อ Future Buy กันเนี่ยค่ะ อยากลองแบบ สล็อตฟรีหมุนฟรีบ้าง scatter สามอันนะคะ เราจะได้สล็อต เราจะได้หมุนฟรีสิบครั้ง อันนี้เราก็ใช้เงินโดยการเงินแก้ปัญหา เรามาดูกันว่า เราหมุนฟรีรอบนี้เราจะได้คืนไหม ไปค่ะ หมุนออโต้เรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆยาวๆเงินหมื่นคงไม่พ้นเราคืนนี้นะคะทุกคน โอ้ ไอ้เจ็ดครั้งค่ะ นี่ไง นี่ไงเงินหมื่นของเรามาแล้วค่ะทุกคน ขออนุญาตกดข้ามค่ะเหลืออีกตั้งเจ็ดรอบนี่เราได้มาหมื่นหนึ่งเลยนะเนี่ย Oh my god เหลืออีกห้ารอบค่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อืม เหลืออีกสามรอบค่ะสามรอบสุดท้ายของเรา โอ้ ได้มาสามพันอันนี้คือเรายังเหลือหมุนฟรีตั้งสามรอบค่ะเนี่ย My god ไปต่อยาวๆค่ะ ได้ไปอีกหกพัน โอเค เราเหลืออีกสองรอบ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ คูณสี่สิบเท่า Oh my god ทั้งหมดที่เราได้คือ ทั้งหมดที่เราได้จากการหมุนฟรีสิบครั้งรอบนี้ก็คือสองหมื่นค่ะ คือจากทุนสามร้อยตอนนี้เราได้มาสามหมื่นแล้วอะ เราเพิ่มยอดหมุนฟรีสักเอ้ยเราเพิ่มยอดสปินเป็นร้อยหนึ่งแล้วกันค่ะเพื่อเพิ่ม คืนนี้จะจบที่เท่าไหร่คะเนี่ย ลองไป ถ้าเราได้สปินฟรีอีกสักครั้งแบบอีกสักสิบครั้งนี่เราจะได้เพิ่มอีกสองหมื่นไหมอะ <laughs> จะได้ไปเสี่ยงซื้อเลยจบๆดีไหมนะ แต่หลายเกมก็คือ ได้หมุนฟรีมาก็คือไม่เคยได้ไม่เคยได้ทุนคืนเลยอะ รอบนี้ถือว่าให้ทุนคืนมาเยอะอยู่นะ ไม่ใช่ได้ทุนคืนสิต้องเรียกว่าได้กำไรได้กำไร โอ้ my god สี่หมื่นแล้วค่ะ จะครึ่งแสนแล้วเนี่ยทุกคน โห ไปต่อค่ะ เรื่อยๆ เออ เราจะเลือกที่ ซื้อดิ เออกำลังจะบอกว่าซื้อดีไหม อีกอันนึง อืม ยังมีลุ้นต่อค่ะ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อว่าเราจะได้สเก็ตเชอร์อีกอันหนึ่งไหม ถ้าได้อีกอันหนึ่งเรานี่ไง เราจะได้ไปหมุนฟรีค่ะ นี่แหละหนทางของเราสู่เงินแสน ไป ยาวๆ ยาวๆ มาดูพร้อมกันค่ะทุกคนว่าคืนนี้เราจะปั้นได้แสนหนึ่งไหมเลย จะได้สักเจ็ดหมื่นไหม นี่ก็ครึ่งแสนแล้วเนี่ย แต่รอบนี้เราจะได้เท่าไหร่อ่ะ ที่เงียบคือมันไม่อะไรนะคะ คือลุ้น ลุ้นอยู่ว่าเราจะได้ ได้ไหม ไม่สองพันเจ็ด โอเค อ่า ไปต่อ อีกหกครั้ง เอ้ย รอบนี้เงียบแฮะ รอบนี้เงียบอ่ะ รอบนี้เงียบๆแปลกๆ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ จบ อันนี้คือรู้เลยว่าจบจริง รอบนี้จบ จบละ ได้ทั้งหมด สามพันเก้า รอบสุดท้ายแล้วค่ะ ทั้งหมดที่เราได้นะคะ ก็คือ เจ็ดพัน โอเค เราก็ได้มา สี่หมื่นเจ็ดพันละ อีกนิดเดียวเองอะ แต่ว่าเราจะพอเท่านี้ดีกว่าค่ะ เราไปเบิกกันดีกว่า แล้วเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือคอมเมนต์มาคุยกับเราได้ ช่องทางการติดตามลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปเลย สามารถกดติดตามเราได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย